สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายค่ะซึ่งดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 ค่ะดาวพระพุธย้ายมาในครั้งนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะคะและดาวพระพุธนั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันย์นั่นก็คือมาทับเนื้อทับตัวของคุณนั่นเองนะคะจังหวะนี้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเข้มแข็งมากนะเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งมหาอุจนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีกันย์มันก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะคุณจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับการงานมากขึ้นเพราะดาวพระพุธเกี่ยวข้องกับการงานของคุณไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานประจำงานเสริมหรือแม้แต่การไหว้วานของคนอื่นมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดมากในเรื่องของการงานก็ได้นะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณมีงานเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามากหรือมีปัญหาทางด้านการงานมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะอะไรถึงต้องพูดถึงปัญหาเพราะว่าการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์และดาวพระอาทิตย์ก็โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน ปี 2566 แล้วนั่นเองค่ะ เรื่องของการงานจะเป็นประเด็นหลักสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นผลในเชิงบวกหรือเชิงลบคุณจะได้ข้องเกี่ยวมากขึ้นแน่นอนในระยะนี้ มีเกณฑ์ที่คุณกำลังมองหางานใหม่ มีเกณฑ์ที่คุณกำลังจะโยกย้ายสายงาน มีเกณฑ์ที่คุณอยากจะขอหัวหน้างานในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ย้ายแผนกหรือปรับเงินเดือน มีเกณฑ์ที่คุณจะไปสัมภาษณ์งาน มีเกณฑ์ที่คุณจะเซ็นสัญญาจ้างงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะหางานเสริมจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีกันย์มาทำเกี่ยวข้องกับการค้าการขายเป็นนายตัวเองนะคะจังหวะนี้ตั้งแต่ 28 กันยายนไปจนถึง 15 ตุลาคมมันเป็นจังหวะที่เด่นนะ สมัยมองว่าใครอยากริเริ่มสิ่งใหม่ ใครอยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ เริ่มในช่วงนี้ได้เลยนะคะ มุมของความสำเร็จมันจะมี แม้ว่าดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาทับเนื้อทับตัวของคุณก็ตาม แน่นอนค่ะ การริเริ่มสิ่งใหม่หรือการทำอะไรใหม่ๆนั้น ย่อมมีอุปสรรค ย่อมมีปัญหาเข้ามากีดขวางเสมอ แต่ถ้าทุกอย่างมันลงตัวและคุณสามารถที่จะจัดการได้ มันก็จะผ่านพ้นไปนะคะ มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณเก่งขึ้นในอีกสเต็ปหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ที่ ลัคนาราศีเกิดของคุณเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธเข้มแข็งมากนะ เป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดอย่างที่สมัยบอกไป เพราะฉะนั้นงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสื่อสาร การใช้ปาก การแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกล้อง การออกสื่อ การแสดงออกทางท่าทาง การจับไมค์เป็นพิธีกร มันจะมีมุมที่ดีนะคะ โอกาสนี้แหละจะเป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะโด่งดัง มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น มีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดง มีผลงานชิ้นเอก ผู้คนยอมรับนะคะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นมีเครดิตทางด้านการงานอย่างมากเลยทีเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้วางใจนะคะ จะเชื่อใจคุณ จะป้อนงาน จะให้โอกาสคุณ จะสนับสนุนผลักดัน คือจังหวะมันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ แล้วดาวเนี่ยโคจรมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีเนี่ย สมัยไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันย์ปล่อยผ่านเวลานี้ให้ลอยผ่านไปนะคะ อยากจะให้คุณกระตือรือร้นมุ่งหน้าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และหาอะไรทำเพิ่มเป็นการเพิ่มช่องทางในการหารายได้หรือว่าเพิ่มช่องทางโอกาสทางการงานให้กับตัวเองนะ คนเราทุกวันนี้เนี่ยไม่ควรจะมีอาชีพเดียวนะคะ เราก็ควรที่จะมีสำรองไว้2อาชีพนะ เผื่อว่าอาชีพที่1มันมีปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้นที่มันติดติดขัดขัดหรือแบบปุบปับฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ยังมีอาชีพที่2ที่จะทำให้คุณสามารถมีรายได้มีเงินมีทองในการเลี้ยงชีพนั่นเองนะคะ สมัยมองว่าใครที่ยังไม่มีอาชีพเสริมจังหวะนี้เหมาะมาก หรือถ้าใครมีอยู่แล้วพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำงานนั้นให้ดีที่สุด พยายามรักงานตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่างานนั้นมันจะมีปัญหาบ้าง หรือมีความสุขบ้าง แฮปปี้บ้าง ลงตัวบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะผ่านพ้นไป แล้วมันก็จะเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่ดีให้กับคุณนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทำอะไร เวลามันก็จะผ่านพ้นไปโดยไร้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ต้องเลือกเอานะว่าคุณจะอยากให้เหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้นกับตัวคุณมาบอกว่าเอ๊ะรู้อย่างนี้เริ่มตั้งนานดีกว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นสมัยขอเป็นกำลังใจให้คุณที่ต้องการจะเริ่มนะคะเริ่มได้เลยจังหวะนี้ค่อนข้างดีและเฮงมากเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการวิจารณ์การคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นระยะนี้นะคะใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเอกสารไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชนจะมีความราบรื่นดีนะขอใบอนุญาตต่อใบอนุญาตย้ายที่อยู่อาศัยโอนโฉนดทำนิติกรรมสัญญานะคะเซ็นรับรองต่างๆนานามันค่อนข้างที่จะราบรื่นแต่หากท่านใดจะไปเซ็นค้ำประกันอันนั้นหมายความว่าคุณไปร่วมเป็นหนี้คุณก็ต้องดูให้ดีในรายละเอียดต้องดูคนที่คุณไปค้ำประกันให้ดีด้วยว่าเขามีเครดิตมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะแนะนำนะเพราะว่าโอกาสในการผิดพลาดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะและดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการวิพากษ์วิจารณ์การคอมเมนต์ค่ะในระยะนี้ถ้าคุณจะต้องวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นอะไรก็อยากจะให้รักษาน้ำใจของผู้ฟังด้วยนะคะอย่าตรงจนเกินไปไม่อย่างนั้นอาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นจากคำพูดคำจาของคุณก็เป็นไปได้ค่ะจะพูดอะไรวิจารณ์อะไรก็รักษาน้ำใจกันหน่อยนะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ